สวัสดีพี่น้องวันนี้ ไปซื้อของตลาดคือเก่าพี่น้อง <laughs> เอาบรรยากาศในรถมาพี่น้องเบิ่งมาได้มาถ่ายคลิปรถแล้ว แม่แม่บ้านมันไปซื้อ นี่โคกยางมาแล้ว ยางมาแล้วแม่บ้านข่อยนะพี่น้องบรรยากาศเดินทาง ซื้อโคกซื้อของเนาะ วันนี้ก็ โอ้ <laughs> เดินทางต่อพี่น้องกลับบ้านมาเนี่ย เมื่อยเพลียพี่น้องเอ้ยเอาบรรยากาศเดินทางให้เบิ่งพี่น้อง อ่านี่แหละบรรยากาศการเดินทาง <laughs> กลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิหกโมงแล้วพี่น้อง เมื่ออีกห้าหกนาทีก็หกโมงแล้วไปเรื่อยๆพี่น้องทางดีแน่อยู่เสมอนี่ ทางก็ดีแน่สีเลนแล้วก็ ไปเรื่อยๆ <laughs> ร้านก็ขายของบ่ดีดอกซุมื้อโอ้ย ไปมือเว้นมือพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจบ่ดี ไปมือเว้นมือ เฮ็ดใจได้ก็บ่ขายสิกินหยังพี่น้องเอ้ย ต้องขายของบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่น ได้ชีวิตก็ต้องสู้กันแล้ว เอ้ย ทางสี่เลนรถเงียบแน่มื้อนี้มันค่ำนะบ่ค่อยมีรถแล่นดอก ขายของก็แดดฮ้อนฮ้อน เกือบสิน็อก น็อกอีหลีละแดดฮ้อน โอ้ ทางโค้งโค้งโค้งพี่น้อง บรรยากาศนำทางวันนี้เงียบเงียบเงียบรถวันนี้ บ่ค่อยได้แซงเขาดอกมีแต่เขาแซงเห็นว่าไปแล้วคันนึง <laughs> เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องสวัสดีครับ